เปิดกาชาดีกว่า ลองจากไอสิ่งที่เรียกว่านิวเคลียสดำ เปิดแม่มเลย ไม่ลังเลไม่อธิษฐาน ขอให้ได้ขอให้โดน อือหือ อือหือ อืม ฉันได้กลิ่นเกลือจากท้องทะเล ไม่รู้ด้วยว่ากดแล้วได้ ได้ของดีมันมีจุดสังเกตยังไง โอ้ยดินน้ำลมไฟมาให้ครบเลย เออ เกลือ แบ่งปัน แบ่งปันเกลือให้ชาวบ้าน มา อีกอันหนึ่งดิ ลองดิ โอ้โห เปิดให้หมดเลยดีกว่า มันจะมีแบบ อุ้ยโหลด อุ้ยอุ้ยสีทองอะไรงี้ไหมเนี่ย อุ้ยลุงมาอะไรเงี้ย ทำไมเห็นของม่วงไม่รู้สิ โอ้โห อือหือ ดีจัง อือหือ เกลือ เกลือ จุกกันไป เฮ้ย เฮ้ย เอส อาร์ อือ อือ น่ารัก อือหือ งั้นถ้าเราอยากได้อะไรจริงๆเนี่ย เราก็ต้องเก็บเนาะ เก็บสะสม แต่ว่าผมอดใจไม่ไหว ผมอยากลองเปิด เปิดมันเข้าไป มันไม่บอกว่าเป็นแสงสีไหน เป็นเกลือไม่เกลือ อะไรอย่างนี้หรือเปล่า มันก็ม่วงเหมือนตะกี้เลยอะ โอ้โห นะ กาชาก็เงี้ยแหละครับ ได้ลุ้น เฮ้ย เอส อาร์ อือหือ หมด เออ เดี๋ยวนะ แล้วก็จะได้ ซิมูลคัม อืม เฮ้ย มีหลายคนด้วยแฮะ
Do you need my help? What? A new command?
I am listening.
เนเมซิสเฮ้ย เดี๋ยวนะ
What? A new command?
เป็นหุ่นยนต์เหรอ
Need my help?
เฮ้ย เท่ดีนะ
Looking for me?
Do you have the money?
Are you done?
อืม เฮ้ย ตัวนี้เท่ จ้าบอะบอกเลย แต่อยากได้ดาบอันนี้เหมือนโอลิมปัสเบดอะ
I knew you would pick me.
Medical unit is ready.
อุ้ย
Please look forward to my performance.
อือหือ โฉบเฉี่ยว เอาวะ อธิษฐานดีกว่า ขอให้ได้ เอส เอส อาร์ จะเป็นเด็กดี ใช้มันให้หมดครับ ในเมสซินนะ เพียง ได้เลยเหอะ มันมีแค่นี้ให้กดอ่ะ เหงื่อแตก เฮือ เอส อาร์ เฮ้ย น้องคนนั้นนี่นะ อือหือ เรียบร้อย หมดตูด
Please look forward to
What? A new command?
ไปส่องตรงสันหลัง เฮ้ย แนวเดียบอกเลย อ่ะ
Uh...
เปิดใช้งานโลด โอ้โห ค้อนโคตรใหญ่ ไหนๆก็ไหนๆ ติดตั้งให้หมด ดูสิ โอ่ง พุงโปร่งใส ไปเยี่ยมเชอรี่กัน สรุปว่า ผมได้โดนกาชา ไปเท่านี้ครับ ได้ S เอส อาร์ ไม่มาครับ ได้ เอส อาร์ เฮ้ย แต่ก็ เอส อาร์ ก็น่ารักนะเนี่ย อืม ชอบตรง ดูดิ เห็น ไปยันพุงแบบใสๆ อ๋อ ไปทางไหนวะ เดี๋ยวไปลุยต่อครับ หาของ เรายังอ่อนหัดนะ แล้วก็ ต่อไปก็ดองไว้เยอะๆก่อน แล้วค่อยว่ากัน <laughs> ได้ อยากได้ เอส เอส อาร์ ไม่มานี่แบบถึงขั้น ถึงขั้นแบบ ถึงขั้นไปไม่เป็น
Zeke, is Shirley all right?
She's out of danger, for now, but it still doesn't look good. <sighs> This is all my fault.
ไอตัวนี้เหมือนคริปโต ใน Apex Legends เลยนะ
Can she be treated?
บรรยากาศเนี่ยได้อยู่
The shelter's only equipped with basic medical equipment. We've done all we can. Celine is trying to contact some friends in Banji's to see if any of them can help. I'm going to talk to Franz. He's got some connections. Maybe he'll have some ideas. Please take care of Shirley while I'm gone. I'll be back as soon as I can.
วิเชอรี่เป็นไงบ้าง
I overheard you guys. Zeke, he's gone to see Franz, right? Well, how is it? Give it to me straight, Doc. I'm so sorry. I made everyone so worried. I... Sorry. I'm feeling a little hungry. Could you get me something?
หิว
<laughs> Anything, really. Thanks.
อะไรก็ได้อย่างนั้นเหรอ อืม แบบนะ รู้งี้ติดของกินมาด้วยดีกว่า วิ่งไปเลย เฮ้ย <laughs> วอกแวกได้ยังไงเชอรี่กำลังหิว เปิดสิ ทำไมมันขึ้นแดงๆ กิจกรรมผู้เล่นมาใหม่ รับ แล้วก็ เปลี่ยนตัวละครสักหน่อย เป็นอีก คน
Medical unit is ready. Let me take care of it.
เปปเปอร์ วอกแวกจริงจัง พี่แจ่มอะ เชี่ยมแมวมาก เราจะทำอาหารได้ยังไง ในเมื่อเราไม่มีวัตถุดิบ เดี๋ยวนะ ยังไม่ได้ทำอาหารเลยเฟ้ย ไหนๆก็ไหนๆอ่ะ เปลี่ยนเป็น เปลี่ยนให้ครบ
Please look forward to my performance. Calm. Breathe. Focus.
มันเสกลูกธนูมาอย่างนี้เลยฮะ เอ้ย ตัวนี้ให้ดูเป็นนินจาหน่อย อืม กล่อง อือหือ โฉบเฉี่ยวมาก ปีนได้ด้วย เออ โห
Shirley?
อ้าว เชอรี่
Shirley! Where'd she go?
เออ โดนน้องหลอกเหรอ
In her current condition, I need to find her now.
ไปเลย วิ่งไปเลย แดชเป็นล็อกแมนเลยเว้ย เฮ้ย กดชิปสองครั้งมากๆ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวคำสั่ง Windows ทำงาน
Shirley, what are you doing out here?
I... I just wanted to see the stars. I'm sorry, I just... I just want to be alone. Just for a little while.
หืมอย่าอยู่คนเดียวเลยคืนน
When we were little, Zeke used to take me out here to gaze at the stars.
ี้ ให้ฉันดูแลเธอข้างกาย
I like it here. It's so quiet and peaceful, like all the bad things in the world just didn't exist. I wish things could be like back then.
เฮ้ย
Forever.
สภาพดูไม่ดีเลย
I... I didn't want to make Zeke sad.
Shirley, are you okay?
I... What am I gonna do?
Shirley!
มาเลยพี่ชายอ้าววิ่งไปไหนดีดวนดวนโอ้ยปิดใบพัดลัดท้องฟ้าชีเป๋งพลังงานจะหมดแล้ว
I'm sorry, Zeke. This was all my fault.
It's not your fault. Her condition's worse than we thought. I should have been watchful. We did a full checkup on her. Her conditions are not stable and may take a turn for the worst at any time. Celine's friends are coming to help, but they won't be here at least until tomorrow. We don't have that kind of time. <sighs> I need your help again. There's someone. Someone who may have a way of saving Shirley. There's an abandoned lab near the northern coast of Astra. Just send the word there. Also, please don't mention this to anyone else in the shelter.
อืมทำไมถึงเป็นความลับ
I'm sorry. I can't tell you the identity of that person. You're the only one in the shelter who can help me.
เรียกเราว่านายนะ โอ้ย เราต้องช่วยเชอรี่ให้ได้ครับ เราจะต้องไปตามหาห้องทดลองร้าง เล่นจนช่วยเชอรี่ให้ได้เนี่ยนะ เออ เล่นได้เรื่อยๆ ถ้าไม่เน้นกาชาก็ติดตามเนื้อเรื่องก็ได้นี่หว่า สนุกดีเหมือนกัน โอ้โห ค้อน ค้อนเบ้อเร่อเลย แล้วก็ ปรับแต่ง จะเรียกว่าปรับแต่ง เลือกตัวที่เห็นแล้วแบบกรีดกราดมาเล่นดีกว่า
Are we starting a new journey? I'll come too!
น้องนี่ก็เท่นะบอกเลย เป็นเกมส่องตัวละครชัดๆ แต่แต่ถูกถูกใจมาก
What?
ตรงแบบ
A new command?
ใสเลยเนี่ย ใสในใส
Uh...
โอราฟิน มา อือน่ารักหูแมวด้วย
Yeah!
เฮ้ย น่ารักดี ชอบทรงผมแนวนี้ครับ แล้วก็หูแมวเนี่ยแหละ เสียดายยังย้ายเซิร์ฟไม่ได้ ตอนนี้เราก็เล่นแบบชมเสพบรรยากาศ หาเนื้อเรื่อง เล่นเรื่อยๆ จะไปหาทางตาม หาทางรักษาเชอรี่ หวังว่าเนื้อเรื่องคงทำให้เรารักษาเชอรี่ได้นะ ไม่งั้น <laughs> มันจะปวดใจนะ ใส นี่เรามองอะไรเนี่ย นี่แว่นไง เห็นปะเออ สเกลเตอร์ ใสๆ มา เดี๋ยวไปหาทางช่วยเชอรี่ กาชา เอส อาร์ ก็ดีนะ แต่แสดงว่า เอส เอส อาร์ เนี่ยคือสุดยอดแน่นอน ชักอยากได้แล้วสิ
So easily, Franz. She will be given a new life.
A new life? As what, a clone? Droid? Or maybe something like you?
Isn't it rather superficial to cast judgment on what life is or is not? It is time. Let us go.
Zeke, I pray you know what you're doing.
ต้องช่วยเชอรี่ให้ได้เว้ย
I'm gonna bring her
เนื้อเรื่องคงจะไม่ทำแบบเชอรี่ตายนะ
home.
ห้ามนะ อ้าว พาเชอรี่ไปรักษาที่ไหนฟ้า ให้ตายเถอะ แล้ว เชอรี่ เชอรี่อยู่ไหน เราจะเจอเธอได้ในร้านค้าอาวุธเท่านั้น เหรอ ไม่ ถามฟานก็ได้
Oh, I guess you saw all of that, huh?
ฟานซิสเดรกเว้ย คนละเรื่อง
Who is that with Zeke?
Just an old acquaintance, nothing more.
She said there's still hope for Shirley. Is that true?
<sighs> From what I know, aberration is irreversible. The only thing we can do for the afflicted is to send them on their way, as humans.
แงะ
But Shirley...
I don't know how they're planning to save her, but even if they did, would Shirley still be the same Shirley that we knew? You look like you have something to say.
ไม่อะ
Hmm. Zeke sent you to see that person, right?
You knew?
รู้ได้ไงวะ
I should have known that's what Zeke would do. So what did they tell you?
I didn't exactly get to meet them. I only requested their help via a communication device, and they said that they would. I also found something that looks like an experiment log. It mentions something called the Chrono Chamber.
โถงกาลเวลา ดราก้อนบอลเหรอ
The Chrono Chamber. Ah, you sly fox. How could I have missed it?
Who's Zeke looking for?
The leader of the Heirs of Ida goes by the codename Sage. Even within their organization, he's shrouded in mystery. If he really was on Astra, everything that's happened so far would be the least of our troubles. <sighs> Let's head back to the shelter. We have to tell them about what's happened.
เชอรี่หายแหละ อาจจะหายแล้วกลับมาในรูปแบบไหนก็อีกเรื่อง เออลุ้นเว้ย ไม่ใช่อะไร ซิก ถ้าซิกเป็นอะไรไปก็มันก็ตามชะตากรรมนะแต่เชอรี่ไม่ได้ สาวน้อยจะเดือดร้อนอย่างนี้มัน มันปัญหา เฮ้ย เก็บอะไรได้เนี่ย เห็ดผีเหรอ ห้ามผวน มันคงอร่อยจัด เฮ้ย มาเป็นเหยื่ออารมณ์หน่อย กาชา อยากได้ เอส เอส อาร์ แต่ไม่ได้อะ ทำไงได้ <laughs> อุ้ย เอส อาร์ ก็น่ารัก เชอรี่ ค่อยว่ากัน